ครับผมเรามาดูกับอีกหนึ่งแนวทางในการแต่ง TANK300 โดยปกติเนี่ยเราจะเห็นกันว่าทางเราจะแต่ง TANK300 ไปในรูปแบบของ G63 หรือ T900 นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคันนี้จะเน้นแต่งเป็นสายแคมปิ้งสายลุยนะครับอุปกรณ์สำหรับคันนี้ที่ใช้กันแน่ๆก็คือตัวแร็คหลังคาจากค่าย CombatRider นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ ROCKLIGHT จาก STEDI นะครับโช๊คเลือกใช้เป็น Tune Series ซึ่งเป็นโช้ค Two Way จากค่าย Profender ตัวนี้สามารถยกได้ถึง 2 นิ้วนะครับความสูง standard ถึง 2 นิ้ว นะครับแล้วก็มันมีบันไดไฟฟ้าจาก Hamer นะครับแล้วก็จะมีการ์ดกัน กรองน้ำมันเชื้อเพลิงกันถ้อยเสียจากค่าย Option นะครับส่วนตัวล้อยางเองนะครับก็เลือกเป็น KMC ยางก็จะเป็น TOYOTIRES 285 70 17 นะครับอุปกรณ์ชิลต่างๆนี่อันนี้เราเริ่มติดตั้งอุปกรณ์ไปบ้างแล้วนะครับสำหรับคันนี้ท่อไอเสียทุกอย่างเต็มระบบนะครับกับคันนี้ในงบประมาณ 500,000 บาทนะครับก็จะมีอุปกรณ์ของกล่องเพิ่มแรงม้ากล่องคันเร่งไฟฟ้าจากค่าย DTE แล้วยังมีนะครับกันชนหน้าจากค่าย ARB อันนี้ต้องลองรอของนิดนึงนะครับจาก ARB ประมาณ 2 เดือน กันชนหลังก็จะเป็นของออสเตรเลียเหมือนกันจาก TJM นะครับเดี๋ยวรถเสร็จยังไงคอยติดตามนะครับว่าคันนี้แต่งแนวนี้รูปแบบหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง สนใจตกแต่ง TANK300 ครับ Gazzy 4x4 สุราษฎร์ธานีครับ